โชคดีจ้ามื้อนี้ พอเฮ็ดหนังไก่จ้า อ่อนๆเลย ไปเฮ็ดหยังกินดีน้อนี่ ยังอ่อนอยู่จ้ะ มันนั้นมันนั้นมากก็คือบ่พอมันเนาะ มันนี่คือพอวะ ไปพอเฮ็ดหนังไก่จ้ะ เลยจัดการ เก็บมันเลยจ้ะ ยังอ่อนอยู่ เฮ็ดหยังกิน ผัด แต่ว่าเอ่อ พันธุ์นี้เด้อมันสิบ่ดำ แต่จะมีอีกพันธุ์หนึ่งจ้ะ ที่ว่าส่วนมากมันสิเกิดอยู่ เอ่อโค่น โค่นเอ่อ ต้นไม้เงาต้นไม้ที่มันตายน่ะ อันนั้นมันสิเป็นออกลายๆถ้าเฮาเก็บมา จักหน่อยพิจักหน่อยเด้อที่นี่เฮาฝานมันสิดับอันนั้น ส่วนตัวนี้สิบ่ดำเด้อจ้ะ ตัดมาสองกออย่างนี้แต่ว่าบ่ได้ไปย่างเบิ่งมันดอกจ้ะ ส่วนตัวนี้เนาะ นี่มันถูกแดดจ้ะ มันก็เลยออกสีซีดๆตัวนี้ โดนแดด แกบ่แกเบิ่งฟองน้ำมันก็โหดจ้ะเพราะว่าฟองน้ำเขา ยังไม่โตเต็มที่ อันนี้ก็เอามาเฮ็ดซุปเนาะเฮ็ดซุปเฮ็ดลาบแซ่บจ้ะ เดี๋ยวเขาสิจัดการตัวนี้ก่อน ตัวนี้ สิเอาผัดจ้ะ อันนี้ช่วงเอ่อเทิงมันจ้ะเพราะว่าเห็ดตัวนี้มันสิซ้อนกันจังซี่แล้วนี่ อันนี้ตัวไตมัน ตัวไตมันยัง สวยสด งดงามอยู่ กินบ่เบิดดอกนี่ สิใส่เฉพาะแค่นี้จ้ะ จะเอา เอาผัดใส่หอมหัวใหญ่ ผัดใส่หอมหัวใหญ่ ฉีกเบิ่งเด้อจ้ะเขาสิคือเนื้อไก่จ้ะ ที่จริง เอาชุบแป้งทอดคือสิแซ่บอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวสิลองเอาชุบแป้งทอด แต่ตัวนี้สิ สิเอาผัด หอมหัวใหญ่ไปก่อน ที่เหลือ เยอะแยะอันนั้นก็ เอาไปแกงว่าเห็ดสุป หอมหอมจ้ะ ตอนนี้เราสิมาผัดเห็ดหนังไก่เด้อจ้า ผัดแบบง่ายๆ ใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ มีโหระพา เห็ดหนังไก่จ้ะ มาจ้าตอนนี้มันเริ่มผัดเห็ดได้แล้วเด้อจ้ะ เห็ดแม่ไก่หรือว่าเห็ดเนื้อไก่ ก็แล้วแต่ว่า สิเอิ่นกันล่ะเนาะ เฮาผัดเฮาสิบ่ปรุงอีหยังมากมายจ้ะ ใส่เข้าไปเลย นี่เยอะเหลือเกินเลย เอามาซุปกับแซ่บเด้อจ้ะ แต่ว่าเคยเฮ็ดกินบ่อยอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ชุบแป้งทอดจักเทื่ออยู่ ส่วนเอาเอามาแกงกับแกงล่ะ เอามาซุปก็ซุปล่ะ อันนี้ก็ผัดที่บัดนี้ ไปเก็บมากับผัดบ่อยอยู่จ้ะผัดแบบบ่ต้องปรุงรสชาติอิหยังนักหนา เฮาล้างมันน่ะเนาะเดี๋ยวเอ่อผัดสักพักเดี๋ยวน้ำเห็ดนี่มันก็ออกจ้ะ ส่วนเห็ดที่ไปเก็บมานี่เด้อจ้ะ สะอาดจ้ะมันขึ้นก็ต้นลูกพำลูกพุ่นนี่แหละจ้ะ อยู่สูงด้วย สูงเติบเพื่อกันแล้วหมาเหี่ยวบ่ถึง สักพักจะจังสิปรุงรสชาติมัน ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจักหน่อยก็จะ แค่นี้แหละ ก็รสดีจ้ะ จบ น้ำตาลน้ำตาลก็บ่ต้องไปใส่ เดี๋ยวรสชาติเขาสิเพี้ยนเบิด ปรุงแค่ที่เห็นนั่นแหละจ้ะ พริกไทยก็บ่ต้องไปใส่ หมดแล้วเนาะแล้วแต่คนมักได้ อยากใส่พริกไทยก็ใส่เข้าไป คิดว่าได้ที่ละจ้ะ ผัดจังใดก็บ่เละดอก โหระพาพริกลงจ้ะ ชิมดูแล้วจ้ะ เนื้อเขากรุบกรอบ คือเนื้อไก่นั่นแหละจ้ะ ส่วนที่เหลือนี่วันนี้อาจสิเอาเห็ดไส้อั่วก็ได้ หรือว่าสิ ลวก แช่แข็งเอาไว้กินไว้ไว้แกง แต่ถ้ามันขยันย่างก็คือสิได้อยู่ดอก อากาศมันร้อน จะบ่เป็นตาอยากย่างนั่นล่ะ ร้อนอีหลี ร้อนเอาเฮ็ดให้คนอารมณ์เสียคือกันแหม โอเคจ้ะ แล้วสิตักใส่จานเลยจ้ะ ตักใส่ถ้วย ใส่ชาม แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ ผัดเห็ดเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปปรุงอีหยังมากมายดอกจ้ะ เกลือซีอิ๊ว พริกไทยน้ำปลาน้ำปลาอย่าไปใส่เด้อ พิษ พิษรส โอเคจ้ะ จะตักใส่ถ้วยใส่ชามจ้ะ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้าผัดเห็ด แม่ไก่หรือว่าเห็ดเนื้อไก่คือว่าเห็ดหนังไก่กันแล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นสิเว้าเนาะมันนี่ก็อาหารฟรีอีกแล้วจ้ะ อาหารฟรีมีไม่บ่อยจ้ะ ก็ บ่ได้ปรุงรสชาติอิหยังนักหนาเพราะว่า ฉันมักกินข้าวกะ ลาบบักพริกผงนี่แหละจ้ะ คนแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาบีบกนาว แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นคล้ายๆ ผักนี่แหละ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ รับรองแซ่บจริงๆไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ามีหยังดีๆเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะสวัสดีจ้า